เครื่องจักรพลังงานอนันต์ในอดีต ตอนที่ 2 ตอนจบค่ะ
กลับมาเจาะลึกกันต่อนะคะ กับเรื่องความฝันที่ไม่เคยจางหายของมนุษย์เรา กับการสร้างเครื่องจักรพลังงานอนันต์ค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นตอนที่ 2 แล้วนะครับ ที่เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ ใครที่อาจจะเพิ่งมาฟังตอนนี้เป็นตอนแรกลองย้อนกลับไปฟังตอนแรกกันได้นะครับ ตอนนั้นเราคุยกันถึงเรื่องยุคโบราณ ไอเดียแรก ๆ เลย แล้วก็มีแบบร่างของเลโอนาร์โด ดาวินชีด้วยนะ น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ ส่วนในตอนนี้นะคะ เราจะขยับมาดูกันในยุคที่ใหม่ขึ้นมาหน่อย เป็นยุคที่วิทยาศาสตร์เริ่มมีบทบาทมากขึ้น แต่ก็นั่นแหละค่ะ ความพยายามสร้างสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้นี้ ก็ยังอยู่ คำถามคือทำไมคนถึงยังพยายามกันขนาดนี้นะคะ มันมีอะไรดึงดูดใจขนาดนั้น
นั่นสิครับ น่าคิดมาก ลองมาหาคำตอบกัน เริ่มจากคนนี้เลยไหมครับ Johann Bessler กับวงล้อของเขาที่ค่อนข้างพิศวงทีเดียว เป็นคนเยอรมันช่วงศตวรรษที่ 18 ประมาณปี 1712 เขาอ้างว่าสร้างสิ่งที่เรียกว่า วงล้อที่ไม่สมดุลหรือ overbalanced wheel ได้สำเร็จ
วงล้อที่ไม่สมดุลหมายความว่ายังไงคะ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหม
ครับ คือตามที่เบสเลอร์เขาว่านะครับ ไอ้ตุ้งน้ำหนักข้างในวงล้อเนี่ย ฝั่งที่มันกำลังเคลื่อนที่ขึ้นนะครับ มันจะอยู่ชิดกับจุดศูนย์กลางมากกว่า
อ๋อ ค่ะ
ส่วนฝั่งที่กำลังเคลื่อนที่ลง มันก็จะเหวี่ยงตัวออกไปไกลกว่า มันเลยทำให้เกิดความไม่สมดุลของน้ำหนักตลอดเวลานะครับ เกิดเป็นแรงบิด
แรงบิดที่ทำให้มันหมุนไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ เขาอ้างว่าแรงบิดเนี้ยมันมากพอจะทำให้ล้อหมุนต่อไปได้เองเรื่อยๆ เลย หลังจากแค่ผลักครั้งแรกเบาๆ เท่านั้นเอง
โห ฟังดูก็เข้าท่าเหมือนกันนะคะ เหมือนมีด้านหนึ่งหนักกว่าตลอดเวลา แล้วเขามีวิธีแสดงให้คนเชื่อได้ยังไงล่ะคะ
เบสเลอร์นี่ต้องบอกว่าการตลาดเขาดีนะ เขาจัดแสดงวงล้อของเขาในหลายเมืองเลยครับ สร้างความฮือฮาได้เยอะมาก คนที่เห็นก็บอกว่าล้อมันหมุนเองได้นานจริง ๆ หยุดก็ยากด้วย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ที่น่าสนใจคือมีนักคิดคนสำคัญในยุคนั้น อย่างไลบ์นิซหรือแบร์นูลี่ก็เคยไปดูนะครับ แล้วก็ให้ความสนใจด้วย
โห ขนาดนักวิทยาศาสตร์ดัง ๆ ยังสนใจแสดงว่ามันต้องมีอะไรมากกว่ากลลวงธรรมดาแน่ ๆ สิคะ แล้วมีการทดสอบที่น่าเชื่อถือบ้างไหมคะ
มีครับ มีครั้งที่สำคัญมาก ๆ เลย ที่ปราสาทไวเซนสไตน์เมืองคาสเซิลประมาณปี 1717 ถึง 1718 เขาเอาวงล้อเนี่ยใส่ไว้ในห้องเลยนะครับ แล้วก็ผนึกประตูหน้าต่างอย่างแน่นหนาเลย ต่อหน้าคณะกรรมการ มีพยานด้วย
ผนึกห้องเลย
ใช่ครับ ให้เจ้าชายคาร์ลแห่งเฮสเซนคัสเซิลซึ่งเป็นผู้สนับสนุนเขาเนี่ยเป็นคนลงกุญแจผนึกห้องเองเลย แล้วก็ทิ้งไว้แบบนั้น
นานแค่ไหนคะ
54 วันครับ
54 วัน โห แล้วผลเป็นยังไงคะ เปิดออกมานี่
พอครบกำหนดเปิดห้องออกมา ทุกคนก็ทึ่งสิครับ เพราะว่าวงล้อมันยังหมุนอยู่
จริงเหรอคะ
จริงครับ มีบันทึกว่าหมุนอยู่ราวๆ 26 รอบต่อนาที คณะผู้ตรวจสอบก็ยืนยันว่า ไม่เห็นมีท่อสายไฟหรือกลไกอะไรเลยนะ ที่จะส่งพลังงานจากข้างนอกเข้าไปได้
เหลือเชื่อมากๆค่ะ ถ้ามันสุดยอดขนาดนั้น ทำไมทุกวันนี้เราไม่มีวงล้อแบบเบสเลอร์ใช้กันล่ะคะ มันต้องมีอะไรแปลกๆ แน่เลย
ถูกต้องครับ นั่นแหละคือจุดที่น่าสงสัยที่สุดเลย คือถึงแม้การสาธิตมันจะดูน่าทึ่งมากๆนะครับ แต่ Bessler เนี่ยหวงกลไกข้างในวงล้อของเขามาก ไม่เคยมีใครได้เห็นหรือว่าตรวจสอบโครงสร้างข้างในจริง ๆ จังๆ เลย
เอ้าเหรอคะ
ครับ พอมีคนเริ่มกดดันหรือแบบตั้งคำถามมากๆว่า เอ๊ะ อาจจะมีกลไกซ่อนอยู่หรือเปล่า หรืออยากจะขอรื้อพิสูจน์ดูหน่อย เขาก็เลือกที่จะทำลายวงล้อทิ้งไปเลย
อ้าว ทำลายทิ้งเหรอคะ ถ้าเป็นของจริงทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะ
เนี่ยแหละครับ ที่ทำให้คนยุคหลังๆเขามองว่ามันอาจจะเป็นแค่กลลวงที่ซับซ้อนมากๆ หรือเป็นการแสดงที่เก่งมากๆเท่านั้นเอง เพราะมันขัดกับความเข้าใจพื้นฐานทางฟิสิกส์เรื่องพลังงาน เรื่องสมดุลอะไรพวกเนี้ยครับ
คือ Bessler อาจจะแค่สร้างภาพลวงตาที่น่าประทับใจ แต่จริง ๆ ไม่ใช่เครื่องจักรพลังงานอนันต์
มีความเป็นไปได้สูงครับ
เอาล่ะ เปลี่ยนแนวมาดูไอเดียที่ใช้ความร้อนกันบ้างดีกว่าค่ะ อันนี้น่าจะดูมีหลักการทางวิทยาศาสตร์มากขึ้นไหมคะ
ก็มีหลักการที่จับต้องได้มากขึ้นครับ ตัวอย่างแรก ๆ เลยก็คือ วงล้อไฟหรือ Fire Wheel ของกิโยมอมงตงส์เป็นนักฟิสิกส์ฝรั่งเศสประมาณปี 1699 เขาออกแบบวงล้อที่มีช่องหลาย ๆ ช่องนะ แต่ละช่องก็แบ่งส่วนสำหรับอากาศ แล้วก็มีน้ำอยู่ด้วย มีท่อเชื่อมถึงกัน
ค่ะ
แล้วเขาก็ใช้ไฟให้ความร้อนที่ด้านล่างของล้อครับ
อ๋อ ใช้ไฟแล้วไฟมันทำให้ล้อหมุนได้ยังไงคะ
ก็พออากาศในช่องด้านล่างมันโดนความร้อนใช่ไหมครับ มันก็ขยายตัวตามธรรมชาติ
ค่ะค่ะ
แรงขยายตัวเนี่ย มันก็จะไปดันน้ำในช่องนั้น ให้ไหลผ่านท่อไปยังช่องถัดไปที่อยู่สูงขึ้น
พอน้ำเคลื่อนที่น้ำหนักก็เปลี่ยน
ถูกต้องครับ พอน้ำหนักในแต่ละส่วนของล้อมันเปลี่ยนไป มันก็เลยเกิดการหมุนขึ้นมา
อ๋อ ใช้หลักการอากาศร้อนขยายตัวไปดันของเหลว ฟังดูมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์รองรับนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้ไฟเผาตลอดเวลานี่คะ แล้วนอกจากเรื่องต้องใช้พลังงานภายนอก มันมีปัญหาอื่นอีกไหมคะ กับระบบแบบนี้
มีแน่นอนครับ คือในโลกความเป็นจริงเนี่ย ไม่มีระบบไหนมันสมบูรณ์แบบ100%หรอกครับ มันต้องมีการสูญเสียพลังงานเสมอ อย่างเช่น ความร้อนที่มันแผ่ไปรอบๆ หรือว่าพลังงานที่เสียไปกับแรงเสียดทานตามจุดหมุนต่างๆ
อ๋อค่ะ
ทำให้ต่อให้มีไฟเผาอยู่ วงล้อก็อาจจะหมุนได้ช้าลงเรื่อยๆ หรืออาจจะหยุดไปในที่สุด ไม่สามารถหมุนไปได้ตลอดกาลจริง
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วมีใครเอาแนวคิดเรื่องความร้อนนี้ไปพัฒนาต่อยอดอีกไหมคะ
ๆ มีครับ และอันนี้น่าสนใจมาก เพราะมันนำไปสู่เครื่องยนต์ที่ใช้งานได้จริงเลยนะ
จริงเหรอคะ คืออะไรคะ
คือเครื่องยนต์สเตอร์ลิงครับ คิดค้นโดยโรเบิร์ตสเตอร์ลิงเป็นชาวสกอตแลนด์ปี 1816 หลักการคือเขาสร้างระบบปิดที่บรรจุก๊าซส่วนใหญ่ก็เป็นอากาศนี่แหละครับ แล้วก็ให้ความร้อนที่ด้านหนึ่ง แล้วก็ทำให้อีกด้านหนึ่งเย็นสลับไปมาแบบนี้
ให้ร้อนให้เย็นสลับกัน แล้วมันทำงานยังไงต่อคะ
พอก๊าซมันโดนความร้อนมันก็ขยายตัวใช่ไหมครับ ก็ไปดันลูกสูบให้เคลื่อนที่
อือหือ
พอเคลื่อนไปเจอฝั่งที่เย็นก๊าซก็หดตัวกลับมาที่เดิม แล้วก็รับความร้อนใหม่ ขยายตัวดันลูกสูบอีก วนไปแบบนี้เรื่อยๆ การเคลื่อนที่ขึ้นลงของลูกสูบนี่แหละครับ ที่เราเอามาสร้างเป็นพลังงานกลเอาไปใช้งานได้
อันนี้ฟังดูเป็นเครื่องยนต์จริง ๆ ที่มีประโยชน์เลยนะคะ แต่ก็ยังต้องใช้ความร้อนจากข้างนอกอยู่ดีถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ เครื่องยนต์สเตอร์ลิงเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ดีนะ มีประสิทธิภาพดี แล้วก็ยังใช้งานกันอยู่ถึงปัจจุบันเลยครับ แต่ก็ยังต้องอาศัยแหล่งความร้อนจากภายนอกอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นการเผาไหม้ พลังงานแสงอาทิตย์ หรือความร้อนเหลือทิ้งจากที่อื่น มันแค่ทำหน้าที่เปลี่ยนความร้อนนั้นให้เป็นงานไม่ได้สร้างพลังงานขึ้นมาเอง วงล้อไฟของอาร์มองตงส์อาจจะไม่สำเร็จในฐานะพลังงานอนันต์นะ แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการคิดเรื่องใช้ความร้อน ส่วนเครื่องยนต์สเตอร์ลิงถึงจะชัดเจนว่าไม่ใช่พลังงานอนันต์นะ แต่มันกลับกลายเป็นนวัตกรรมที่มีคุณค่ามากๆ ทุกวันนี้ก็ยังมีการพัฒนาเอาไปใช้ อย่างเช่น ในระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แบบรวมแสง หรือว่าใช้ความร้อนทิ้งในโรงงานมาปั่นไฟก็มี เพราะมันเปลี่ยนความร้อนเป็นงานได้เก่ง แค่ต้องหาความร้อนมาให้มันเท่านั้นเอง
น่าทึ่งมากเลยค่ะ ที่ความพยายามไล่ตามสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ กลับให้ผลลัพธ์ที่มีประโยชน์ในโลกจริง ๆ ได้ ทีนี้มาถึงแนวคิดสุดท้ายที่ดิฉันว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นผ่านตาบ่อยสุด โดยเฉพาะในอินเทอร์เน็ตนะคะ คือเครื่องจักรพลังแม่เหล็ก หรือมอเตอร์แม่เหล็กถาวร
ใช่เลยครับ อันนี้เจอบ่อยมาก ไอเดียนี้จริงๆ เก่าแก่มากนะครับ มีบันทึกถึงเปตรุสเพเรกรินัสตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 นู่นเลย ที่วาดภาพวงล้อหมุนด้วยแม่เหล็ก หรือจอห์นวิลกินส์ในศตวรรษที่ 17 ก็เคยเสนอไอเดียของเล่น ใช้แม่เหล็กดึงลูกเหล็กขึ้นทางลาด แล้วก็ปล่อยลงรูวนไปเรื่อยๆ แต่ก็ ทำจริงไม่ได้หรอกครับ เพราะแรงดึงขึ้นกับแรงโน้มถ่วงมันหักล้างกันพอดี
แล้วพวกมอเตอร์แม่เหล็กที่เราเห็นในคลิปวิดีโอล่ะคะ ที่มีแม่เหล็กติดเต็มไปหมดเลย แล้วมันก็หมุนเองได้ อันนั้นหลักการเขาว่ายังไงคะ
แนวคิดหลักๆ เลยนะครับ คือเขาจะเอาแม่เหล็กถาวร permanent magnet เนี่ยมาติดบนส่วนที่หมุนได้ที่เรียกว่าโรเตอร์
โรเตอร์ใช่ไหมคะ
แล้วก็ติดบนส่วนที่อยู่กับที่ที่เรียกว่าสเตเตอร์
สเตเตอร์ค่ะ
แล้วก็พยายามจัดเรียงตำแหน่ง แล้วก็ขั้วแม่เหล็ก เหนือใต้ของแม่เหล็กพวกนี้ ให้มันเกิดทั้งแรงผลักแล้วก็แรงดึงต่อกัน ในจังหวะที่พอเหมาะพอดี จนทำให้โรเตอร์มันหมุนไปเรื่อยๆ ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องต่อไฟ หรือใส่พลังงานอะไรเข้าไปเลย
ฟังดูก็เหมือนจะฉลาดดีนะคะ ใช้แรงผลักแรงดึงของแม่เหล็กเองนี่แหละมาสร้างการหมุน แล้วทำไมมันถึงเป็นไปไม่ได้ล่ะคะ
ครับ ผิวเผินมันดูเหมือนจะ work นะครับ แต่ปัญหาใหญ่เลยคือมันขัดกับหลักฟิสิกส์พื้นฐานอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอคะ
อีกแล้วครับ ในทางฟิสิกส์เนี่ยแรงจากแม่เหล็กถาวรเขาจัดเป็นแรงอนุรักษ์
แรงอนุรักษ์คำนี้ฟังดูยากนิดนึงค่ะ มันหมายความว่าอะไรกันแน่คะ
ครับครับ ลองนึกภาพง่ายๆนะครับ เหมือนเรากลิ้งลูกบอลขึ้นเนินที่ไม่มีแรงเสียดทานเลยนะ แล้วปล่อยให้มันกลิ้งลงมาที่เดิม
อ๋อ ค่ะค่ะ
พลังงานที่เราใส่ตอนดันขึ้น กับพลังงานที่เราได้คืนตอนมันกลิ้งลงมาเนี่ย มันจะเท่ากันเป๊ะๆเลย ไม่ได้กำไรพลังงานอะไรเพิ่มขึ้นมา แรงจากแม่เหล็กถาวรก็ทำงานคล้ายๆกันในวงจรปิดแบบนี้ คือแรงผลักแรงดึงต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นตอนหมุนเนี่ย พอครบรอบมันจะหักล้างกันพอดีทำให้มันไม่สามารถสร้างพลังงานส่วนเกินออกมาหมุนตัวเองต่อไปเรื่อยๆ ได้นะครับ สุดท้ายระบบมันก็จะหาจุดสมดุลของมัน แล้วก็หยุดนิ่งไปเอง
แต่ก็มีคนอ้างว่าทำสำเร็จใช่ไหมคะ อย่างที่คุณบอกเมื่อกี้โฮเวิร์ด จอห์นสันที่ได้สิทธิบัตรในอเมริกาด้วยเนี่ยคะ
มีคนอ้างเรื่อยๆครับโฮเวิร์ด จอห์นสันนี้เป็นตัวอย่างที่ดังคนหนึ่งเลย ได้สิทธิบัตรปี 1979 แล้วก็เคยลงนิตยสาร Science and Mechanics ด้วย คนก็เลยสนใจเยอะมาก แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าการได้สิทธิบัตรเนี่ยมันไม่ได้การันตีว่าสิ่งประดิษฐ์นั้นทำงานได้จริงตามที่อ้างนะ
อ้าวเหรอคะ นึกว่าได้สิทธิบัตรคือทำได้จริงแล้ว
ไม่จำเป็นครับ มันแค่หมายความว่า ณ ตอนนั้นแนวคิดมันดูใหม่ แล้วก็มีรายละเอียดทางเทคนิคพอตามเกณฑ์ของเขา แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย ยังไม่มีใครสามารถสร้างมอเตอร์แม่เหล็กถาวรแบบของจอห์นสัน หรือแบบอื่นๆนะครับที่มันทำงานต่อเนื่อง แล้วก็ให้พลังงานออกมาได้จริง ๆ เลย จนสำนักงานสิทธิบัตรหลายแห่ง โดยเฉพาะในยุโรปเนี่ย ตอนนี้เขามักจะปฏิเสธคำขอประเภทนี้ไปเลย เพราะว่ามันขัดกับกฎฟิสิกส์พื้นฐาน
สรุปก็คือที่เราเห็นในคลิปวิดีโอต่างๆ ในเน็ต ส่วนใหญ่น่าจะเป็นของปลอม หรือว่ามีทริคมีอะไรซ่อนอยู่
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ อาจจะมีมอเตอร์เล็กๆ ซ่อนไว้ ใช้แบตเตอรี่ หรือบางทีก็ใช้การตัดต่อวิดีโอเอา บางทีเขาก็อ้างไปถึงแหล่งพลังงานที่มันดูลึกลับ เช่น พลังงานอิสระ free energy หรือพลังงานสุญญากาศ zero point energy อะไรแบบนี้
อืม
ซึ่งก็ยังไม่มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่มันชัดเจน แล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับ ว่าจะดึงพลังงานพวกนี้มาใช้กับเครื่องจักรแบบนี้ได้ยังไง
เป็นมุมมองที่ทำให้เข้าใจได้มากขึ้นเลยค่ะว่า แม้สิ่งประดิษฐ์เหล่านี้อาจจะใช้งานไม่ได้จริง ในฐานะเครื่องจักรพลังงานอนันต์ แต่มันก็บอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความฝัน และก็ความทะเยอทะยานที่ไม่สิ้นสุดของมนุษย์เรานะคะ
ถูกต้องครับ ความพยายามเหล่านี้ถึงแม้จะไปไม่ถึงเป้าหมายเดิมนะ แต่มันก็กระตุ้นให้เกิดคำถาม เกิดการทดลอง ซึ่งบางทีมันก็นำไปสู่ความเข้าใจในวิทยาศาสตร์ที่ลึกซึ้งขึ้น หรืออย่างที่เราเห็นในกรณีเครื่องยนต์สเตอร์ลิง คือมันนำไปสู่นวัตกรรมที่มีประโยชน์จริง ๆ ในด้านอื่นแทนก็ได้
เอาละค่ะ เราก็ได้เจาะลึกแนวคิดเครื่องจักรพลังงานอนันต์ในยุคหลังๆ กันไป 3 รูปแบบหลักๆ แล้วนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยแม้จะเต็มไปด้วยจินตนาการ ความพยายามอันน่าทึ่ง แต่ก็ยังต้องพ่ายแพ้ให้กับกำแพงใหญ่ที่เรียกว่ากฎทางฟิสิกส์นะคะ โดยเฉพาะกฎเทอร์โมไดนามิกส์หรือกฎการอนุรักษ์พลังงาน
ใช่ครับกฎเหล่านั้นก็ยังคงเป็นจริงอยู่เสมอทำให้เครื่องจักรที่ทำงานได้ตลอดไปโดยต้องรับพลังงานเพิ่มเนี่ยมันยังคงเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติที่เราเข้าใจกันในปัจจุบันนะครับ
แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ลองคิดเล่น ๆ ดูไหมคะ มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายจากข้อมูลที่เราดูกันมา ถ้าพรุ่งนี้เลย เกิดมีใครค้นพบแหล่งพลังงานที่สะอาด ฟรี แล้วก็ไม่มีวันหมดขึ้นมาจริง ๆ เป็นพลังงานอนันต์ที่ใช้งานได้จริง สิ่งแรกเลยที่เราควรจะเอาพลังงานมหาศาลนี้ไปใช้ทำอะไรดีคะ
โอ้โห คำถามนี้เปลี่ยนโลกได้เลยนะครับเนี่ย พลังงานไม่จำกัดนี่มันพลิกโฉมทุกอย่างได้จริง
ลองคิดกันดูเล่น ๆ นะคะ ถ้ามีไอเดียเจ๋ง ๆ ว่าจะเอาพลังงานนี้ไปทำอะไร ลองแชร์กันในคอมเมนต์หน่อยด้วยดีนะคะ อยากอ่านมุมมองของแต่ละคนเหมือนกันค่ะ และสำหรับใครที่อาจจะเพิ่งเข้ามาฟังตอนนี้เป็นตอนแรก แล้วอยากรู้เรื่องราวของเครื่องจักรพลังงานอนันต์ในยุคที่เก่าแก่กว่านี้ ตั้งแต่สมัยกรีกโบราณนู่นเลย ไปจนถึงแบบที่เลโอนาร์โด ดาวินชีเคยออกแบบไว้ ลองย้อนกลับไปฟังตอนที่หนึ่งของเรากันได้นะคะ รับรองว่าสนุกแล้วก็น่าทึ่งไม่แพ้กันเลยค่ะ
ๆ ครับผมสำหรับวันนี้เรื่องราวที่เราเตรียมมาเจาะลึกกันก็คงจะครบถ้วนประมาณนี้ครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ